เฮไม่เอา โอ้ทั้งเกมเมียส้มกับประทัดให้ตายโอ้ยอันนี้แหละ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับด้วยนะสู่ Fortune Ox วันนี้ครับผมวันนี้มาพี่วาวอีกแล้ว แม่ของดีจัดให้หรือเปล่านะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันนะ มาถึงกับประทัดก่อนเลยประทัดต่ออีกรอบหนึ่ง ประทัดไปอีกที3 ทีติดแล้วประทัดกู ดังปอแปะปอแปะลั่นลั่นแล้ว <coughs> ไม่กระโดดเฉยเลยแล้วให้ตายเถอะ ไม่เป็นไรไปกันต่อ ประทัดอีกแล้วอ่ะ ใจคอโอ้ยส้มไม่ว่ะเฮ้ย ส้มเต็มหน้าซ่าเต็มนมเลย แจ่มครับบวกคุณแบบนี้ก็สวยดิ ได้เรื่องขยับสักนิดแหมเพื่อไหลต่อเนื่องครับผมแล้วมัน ให้ตายเถอะกระโดดเถอะเพื่อนโอ้ยทั้งส้มทั้งประทัดมาแต่ภาพเดิมๆประทัดอีกแล้ว ส้มมาอีกเอา ก้อนทองสักหน่อยไหม ก็ทองสักหน่อยเหอะหวะ โอ้ แจ่มอยู่ เขาอย่างชั่วนะครับผม มีอะไรดีๆให้หรือเปล่าละจ๊ะ ประทัดอีกแล้วอ่ะ ใจคอประทัดอย่างเดียวเลยเหรอเพื่อน เอ้ยกระโดดได้เถอะ กระโดดจนได้นะครับผม มาแล้วขอเต็มหน้าเน้นๆช่วยเหลือกันหน่อยเถอะนะมาแต่ประทัดอย่างเดียวกับส้มอย่างเดียวเลยเพื่อน เอ้ยเกือบประทัดอีกแล้วอ่ะ ส้มอีกแล้วเหรอ ไม่ดีมั้งเปลี่ยนเถอะเพื่อน เป็นไปโอ้ประทัดอีกแล้วโอ้เฮไม่เอา โอ้ทั้งเกมเมียส้มกับประทัดให้ตายโอ้ยอันนี้แหละ โอ้ย โอ้ยกูดูว่าจะเต็มนะให้ตายเถอะ นิดเดียวเอง อะไรครับนี่เนี่ย โอ้ยนิดเดียวเองอ่ะเพื่อน เต็มหน้าไม่ได้หรอ กระโดด2 ทีติดว้าย นี่แหละที่ต้องการของชอบ นี่กระโดดเพื่อน เรามีของเต็มหน้าน่ะ ทองเต็มหน้าน่ะไม่เอาส้มเลยไม่เอา เอามันไปไกลๆดูแวววายตรงกลางเกือบโดน1ตัวชิบหายแล้ว โอ้ยกล่องเหรอก็ได้นะกล่องก็ดีแล้วมันก็มาเรียบร้อยครับผมอ๋อ จบเลยหวานเจี๊ยบ อ๋อทีเดียวรู้เรื่องคุณผู้ชมครับสวยสวยเลย อิ่มขนาดนี้รออะไรไปครับฝากกดไลค์กด sub กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมฮะสวัสดีครับ